อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Gift to Kids ก็พามารีวิวรถเหล็กกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคิวของ MINI จี ที แอล บี Work Lamborghini Huracan จี ที นะครับ อ่านี่จะเป็นลาย digital camouflage นะครับ เป็นลายพรางแบบดิจิตอลเลยนะครับคันนี้มาดูที่กล่องภายนอกกันก่อนนะครับ อ่าคันนี้จะเป็น number สามเก้าแปด นะครับ อ่านี่ก็เป็น contact ติดต่อของ MINI จี ที อ่าที่ด้านหลังก็จะมีลายเส้นสติกเกอร์ของ Lamborghini นะครับ อ่าเรามาแกะกล่องดูรถด้านในกันเลยดีกว่าครับ อ่านี่นะครับนี่ก็จะเป็นเจ้า Lamborghini Huracan จี ที นะครับ เป็นลาย digital camouflage นะครับ นี่ เป็นลายพรางสีเทาดำเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ สีสวยมากๆเลยครับคันจริงนี่ อ่าแล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งของ Liberty Walk นะครับ รอบคันเลยนะครับ อ่าเรามาดู detail ที่ด้านล่างกันก่อนนะครับ อ่าด้านล่างจะเป็นพื้นเหล็กเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ มีโลโก้ของ MINI จี ที แล้วก็บอกว่า Made in China นะครับ ที่ยางก็จะมี เป็นลายของยางด้วยนะครับคันนี้หน้าหลังเลยคันนี้จะเป็นล้อยางนะครับ อ่าแล้วก็แม็กจะเป็นสี ดำด้านนะครับเป็นลายก้านถี่แบบนี้เลย นี่มาดูที่ด้านหน้าครับ อ่าที่ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ของ Lamborghini นะครับแล้วก็ที่ฝากระโปรงก็จะมี ช่องแบบนี้ด้วย อ่ามาดูไฟหน้าคันนี้จะเป็น เหมือนพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกใสแล้วก็มีเหมือนลายอยู่ด้านใน นี่ดูมี detail เลยนะครับ อ่าที่ด้านข้างก็ นี่ดูมีมิตินะครับ อ่า ด้านหลังก็จะมีไฟท้ายเป็นสติกเกอร์ decal มาให้นะครับ นี่แบบนี้เลยสวยๆครับ ด้านหลังจะเป็นดูเป็นสีดำๆ แล้วก็มีสปอยเลอร์อันใหญ่มีครีบตรงกลางแบบนี้นะครับ เป็น นี่มีขีดสีแดงอย่างนี้เลย ที่สปอยเลอร์ด้านหลังก็จะมีโลโก้ของ Liberty Walk นะครับ อืมสวยมากๆครับ อ่าแล้วก็คันนี้จะกระจกกระจกจะใสนะครับทำให้มองเห็นคอนโซลด้านในแล้วก็ นี่เห็นพวงมาลัยเห็นเบาะชัดเจนเลยนะครับ นี่อ่าพอวางกับพื้นก็จะ โหลดโหลดเตี้ยเตี้ยโหดโหดแบบนี้เลยครับ อ่าลื่นไหลดีนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้า Lamborghini Huracan จี ที คันนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage Gift to Kids นะครับหรือว่า ไอ จี Gift to Kids หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ ไลน์ at Gift to Kids นะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวรถแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับถ้าเรามีรถคันใหม่มารีวิวจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับวันนี้ Gift to Kids ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ